Pre-order สิทธิ์ขั้นสูงใหม่มาแล้วนะครับซูชิมหาภัยเพียงแค่ซื้อสิทธิ์ขั้นสูงล่วงหน้าวันนี้ในราคา หนึ่งพัน เพชรเราก็จะได้รับรางวัลสุดพิเศษหน้ากากเรลลิพร้อมขั้น ห้าสิบ ขั้นทันทีใครอยากเป็นเจ้าของก็จัดได้เลยนะครับเปิดขาย สาม วันถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้เท่านั้นนะครับตัวละครใหม่มาแล้วลูกกวยต้านะครับตัวละครตัวนี้มีความสามารถพิเศษก็คือเมื่อสังหารศัตรูได้นะครับเราจะได้รับ เอช พี เพิ่ม สามสิบห้า หน่วยสูงสุดนะฮะตัวละครตัวนี้ก็เหมาะสำหรับสายลุยสายบู๊นะครับผมเปิดขายถึงวันที่ ห้า สิงหาคมนี้เท่านั้นนะครับ
Okay.
skin ปืนใหม่กอซ่าลิงซ่าถล่มเมืองนะครับผมก็เปิดขายแล้วในตู้สุ่ม skin ปืนนะครับก็สามารถเป็นเจ้าของกันได้แล้วถึงวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมนี้นะครับผม เอาละครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับก่อนอื่นเลยต้องบอกก่อนนะว่าไฮไลท์นี้เป็นไฮไลท์ของ patch เก่านะครับลุกนั่งยิงยังโกงอยู่เลยทุกคนมีความเห็นแล้วก็รู้สึกยังไงกับเทคนิคนั่งเล็งลุกยิงแล้วรู้สึกยังไงที่ จี เอ็ม ปรับใหม่ให้ damage เท่ากับยิงตัวหนึ่งวินะครับส่วนตัวผมมองว่าเหมาะสมแล้วนะครับเพราะว่าผมรู้สึกเห็นใจคนที่ยังทำไม่ได้นะครับแล้วก็รู้สึกว่าคนที่ทำเก่งๆเนี่ยมันโกงเกินไปนะครับเรายิงเขาตั้งนานเขาหันมาลุกนั่งยิงใส่เราแป๊บเดียวเราตายเลยนะครับพอปรับมาแบบนี้เนี่ยอย่างน้อยก็มีเวลาได้เตือนเราเวลาหนึ่งวินะครับพอเขายิงมายิงเข้าหัวเราแต่ damage เท่าตัวนะครับผมนะอย่างน้อยก็มีเวลาให้เราหลบและป้องกันตัวนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมาทำทดลองให้ดูนะครับสำหรับเทคนิคการนั่งเล็งลูกยิงว่ามันยังทำได้อยู่หรือเปล่าแล้วต้องทำยังไงถึงจะกลับมาติดหัวเหมือนเดิมนะครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับเทคนิคนั่งเล็งลูกยิงและมีความคิดเห็นยังไงที่ จี เอ็ม ปรับใหม่ก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูการทดลองกันเลยดีกว่านะครับผม โอเคครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาดูการทดลองกันเลยดีกว่านะครับผมการทดลองแรกนะครับเดี๋ยวเราจะทดลองว่ามันยังล็อกหัวอยู่หรือเปล่านะครับสำหรับเทคนิคการนั่งเล็งลูกยิงมาฮะ อืมเหมือนว่าอัตราการล็อกหัวจะลดลงนะแต่ว่าลดลงไม่เยอะนะครับ scope ไปมันก็ยังล็อกหัวให้อยู่นะครับนี่ฮะเห็นไหม นี่มันยังล็อกอยู่นะครับผมฟึบชัดเจนฮะนั่ง scope ลูกยิงนะครับมันก็ยังล็อกหัวให้อยู่ต่อไปฮะมาดู damage กันบ้างนะครับยิงหัว damage จะเข้าเท่าไหร่ ปึ๊บปึ๊บอ้าวสามสิบหกฮะขึ้น damage สีเหลืองนะครับก็คือขึ้นว่ายิงตัวเลยนะแบบนี้ นี่ฮะ เป็น damage สีเหลืองนะครับคือ damage ยิงตัวถ้ายิงหัวมันต้อง damage สีแดงนะครับต่อไปฮะเดี๋ยวเรามาดูการยิงแบบรัวๆกันบ้างนะครับ ปึ๊บขึ้นสีแดงเห็นไหม คือเราต้องรอเวลานะครับอย่างน้อยหนึ่งวินะฮะเห็นไหมทุกคนรอหนึ่งวิเนี่ยคือแบบเข้าหัวเลยนะครับผมก็รู้สึกว่ามันเหมาะสมดีนะคือมีเวลาให้เราป้องกันตัวเองตั้งหนึ่งวินะครับผมอย่างน้อยก็มีสัญญาณเตือนให้เราว่าเราโดนยิงนะครับเราจะได้หลบหลีกแล้วก็ป้องกันตัวเองได้นะครับผมผมรู้สึกเห็นด้วยนะครับที่
Okay.
จี เอ็ม ปรับมาแบบนี้นะฮะแต่ก็รู้สึกเห็นใจคนที่พยายามฝึกเนาะทุกคนเนาะโอเคต่อไปครับเดี๋ยวเรามาทดลองกันบ้างนะฮะ จี เอ็ม เนี่ยทำการ buff ปุ่มนั่งใช่ไหมนั่ง scope พอนั่งอีกทีถ้ามันล็อกหัว damage จะเท่ากับยิงตัวนะครับเดี๋ยวเราลองจะไม่ใช้ปุ่มนั่งเป็นปุ่มสุดท้ายบ้างนะครับเดี๋ยวเราจะใช้การสับ scope นะฮะนั่ง scope แล้วก็ นั่ง scope นั่ง scope scope ยิงนะครับ นี่โดนหัวนะฮะ นั่ง scope นั่ง scope scope อืมโดนตัวเหมือนกัน damage เท่ากับยิงตัวเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมนะ แสดงว่าทีมงานเนี่ยปรับมาดีทุกคนไม่มีข้อบกพร่องอะไรนะครับ นั่ง scope นั่ง scope scope นี่เห็นไหมทุกคนมันก็ต้องรอหนึ่งวิเหมือนกันนะครับ ถึงจะ damage ขึ้นเป็นสีแดงนะครับผม ต่อไปครับเดี๋ยวเรามาทดลองว่ามันล็อกหัวแต่ damage เท่าตัวหมวกจะหายหรือเปล่า ปรากฏว่าหมวกไม่หายนะฮะเพื่อนผมบอกแล้วว่าหมวกไม่ลดเลยนะครับ ถ้าเกิดว่ามันล็อกหัวแต่ damage เท่าตัว แต่ถ้า damage ขึ้นสีแดงแบบนี้หมวกหายแน่นอนนะฮะหมวกแหว่งแน่นอนนะครับ นี่ฮะถ้ายิงเทียนัดเนี่ยมันจะเป็นเวลาหนึ่งวิพอดีนะทุกคนนะ นัดที่สองมันก็จะเข้าหัวเลยนะครับ ต่อไปฮะมาทดลองการดึง scope กลับบ้าง มันจะเข้าหัวหรือเปล่า เอ้า เข้าหัวฮะทุกคนนะ เอาตัวนี้เข้าตัวละ หรือว่ามันเข้าตัววะ มันได้หรือเปล่า เทคนิคแบบนี้ เนี่ยได้นะทุกคน เดี๋ยวเรามาลองวิเคราะห์ใน super slow หน่อยสิ ปึ๊บ ทุกคนว่าถึงหนึ่งวิไหม ดูฮะ เนี่ยตัวเนี้ยมันเป้าอยู่ระหว่างคอไงทุกคนเลยไม่รู้ว่ามันเข้าตัวหรือว่าเข้าหัวนะครับ เม็ดแรก แต่ว่าตัวที่สามเนี่ยเข้าหัวล้วนๆนะครับ ไม่รู้ว่าถึงหนึ่งวิหรือเปล่า ก็น่าจะได้นะเทคนิคแบบนี้นะครับ ต่อไปครับเดี๋ยวผมจะมา ทดลองกระโดดยิงนะครับ นี่เทคนิคนี้ก็เป็นเทคนิคที่เก่าแก่แล้วนะครับ เคยมีคนใช้ตอนที่เกมปรับใหม่ๆนะฮะ แต่ตอนนี้ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ แต่ว่าเทคนิคนึงนะครับที่ผมเคยลองตอนที่อ่าล่าสุดนะครับผมผมเคยทำคลิปทดลองละนั่งเล็งกระโดดแล้วยิงเลยนะครับ ยิงทันทีเนี่ย มันโอกาสติดน้อยอยู่แล้วนะครับ ที่ผมทดลองนะ ตอนนี้ก็โอกาสติดน้อยเหมือนเดิม แต่ว่ามันก็มีโอกาสติดนะทุกคน แต่ว่าโอกาสเนี่ยน้อยมากนะครับผม นี่ทดลองทำดูไม่ติดเลยนะครับ โอเค นั่งเล็งลุกยิง ต้องรอประมาณหนึ่งวินะทุกคนนะแล้วผมจะจับเวลาให้ดูนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาจับเวลาดูว่าจะใช้เวลาประมาณเท่าไหร่นะครับ ผมกะเวลาคร่าวๆนะ เดี๋ยวผมจะเริ่มจับเวลาตอนที่ผมเริ่มกดปุ่มนั่งนะครับ มาดูกันว่าจะใช้เวลาประมาณกี่วินะครับ ปึ๊บ นี่ประมาณหนึ่งวินะทุกคนนะ อันนี้ก็เป็นเวลาคร่าวๆนะครับ ผมไม่เป๊ะนะ บอกก่อนเลยว่าไม่เป๊ะ ปึ๊บ นี่ประมาณหนึ่งวินะครับทุกคน ดูสโลว์ฮะ นี่เห็นไหม ปึ๊บ นี่ ก็ประมาณหนึ่งวินะครับผม โอเค เดี๋ยวเราลองมาดูนั่งเล็งกระโดดยิงบ้างนะครับผม มาดูกันว่ามันจะ buff ปุ่มกระโดดหรือเปล่า หรือว่า buff แค่ปุ่มนั่ง ผมว่าน่าจะ buff แค่ปุ่มนั่งนะ ปุ่มกระโดดไม่น่าจะ buff นะครับ นี่เห็นไหม ไม่น่าจะถึงวินะแบบนี้ เนี่ย คือแบบพอลงมาปุ๊บเป้าตึงหัวยิงได้เลยนะครับ เข้าหัวเลย ลองอีกตัวหนึ่งฮะ ปึ๊บ นี่ โอเค มาดู slow ฮะ ปึ๊บ อันนี้ก็กะเป็นเวลาเอานะ ไม่น่าจะถึงหนึ่งวินะครับ นั่งกระโดด นั่งเล็งกระโดดยิงนะครับผม ก็เข้าหัวเหมือนกัน เข้าหัวเหมือนเดิมนะฮะ นี่เห็นไหม แสดงว่ามันไม่ได้บัฟปุ่มกระโดดนะครับ โอเคท่านผู้ชมการทดลองก็จะประมาณนี้นะครับ ใครมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ แต่ส่วนตัวผมมองว่าเหมาะสมแล้วนะครับผมนะ แต่ก็รู้สึกเห็นใจคนที่พยายามฝึกอยู่ตลอด พอฝึกได้ จี เอ็ม ก็ดันมาปรับซะงั้นนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ปรับแบบนี้นะ โอเคท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาแถมด้วยการดวลหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ หลายๆคนก็อยากจะเห็นสเต็ปการดวลหนึ่งหนึ่งของผมนะ ปกติเนี่ยผมไม่ค่อยดวลหนึ่งหนึ่งกับใครนะครับ ผมก็อาจจะสเต็ปไก่นิดนึงนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะฮะ อาจจะยิงตัวซะส่วนใหญ่นะครับผมนะ ผมยิงหัวไม่ค่อยเก่ง มาฮะ เดี๋ยวจะจัดกับ อี เอ็กซ์ พี สาม ก่อนเลยทุกคน มือซ้ายของผมนะฮะ เอายังไงเพื่อน วิ่งหนีอย่างเดียวครับตอนนี้ ไปไหน เอาเข้าตัว <laughs> ยังไง ออกมาสิ เอาออกมาแบบนี้ เอาโดนหัวนะ โดนหัวนะ เรียบร้อยนะครับ แตกไป เหลือสองคนฮะ เดี๋ยวจะดวลให้หมดทุกคนเลยทุกคน มี อี เอ็กซ์ พี สาม แล้วก็ เอ บี ซี Rocket นะครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งเพื่อนผมเอง คนนี้เล่นไม่ค่อยเก่งนะครับ มันไม่ค่อยเล่นนะทุกคน มา ให้มันเข้ามาเป็นนายแบบเฉยๆ มาเพื่อน เอาโดนหัวไป ยังไง ดูดิ ยิงโคตรคมอ่ะทุกคนดู <laughs> โอ้โห นี่นั่งล่อเลย มา เดี๋ยววิ่งหยอกมันหน่อย วิ่งหยอกให้มันยิงหน่อย อุ้ยใจเย็นเพื่อน ใจเย็น วิ่งหยอกเฉยๆ มาเพื่อน ยังไง หยอกอีกหนึ่งสเต็ป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หมดเวลานานแล้วเพื่อน หมดเวลาแล้วเพื่อน เรียบร้อยนะครับ หัวแดงเถือก บอกเลยดอกนี้ โอเค เหลือหนึ่งคนสุดท้ายนะครับ เอ บี ซี Rocket มือขวานะฮะคนนี้ ลองแคนสาขาผมนะครับ มา ยังไง ไปไหนแล้ว ตัวนี้เหลี่ยมจัดนะครับ ต้องระวังดีๆ นั่นแน่ อุ้ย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 มียิง มียิง ดึงไม่ขึ้นหัว โอ้ใช้ดีเซิร์ตเองเหรอ ไม่อยากใช้ลูกซองเลยแบบนี้ ลูกซองก็มี มา เอาไปไหนแล้ววะ อุ้ย มีเสียงกระโดดหน้าต่าง อยู่นี่ เรียบร้อย <laughs> โอเค เฮ้ย ทำไมมันล้มวะ อ๋อ มันมีไอ้ที่ชุบตัวเอง นี่แน่ ไม่ต้องชุบ นี่ ซ้ำไปเลย โอเคฮะ ต่อไปนะครับ มาที่ด่านหอนาฬิกาทุกคน มา ดวลกับ อี เอ็กซ์ พี ยี่สิบสาม ก่อนเลย มาดิเพื่อน ยังไง ดึงหัว โอ้ย ยิงไม่ออก ยิงไม่ออกฮะ ตั้งไป ดึงไป ไม่จำเป็นต้องนั่งตั้งไอวอลนะครับ ผมนี่ยืนตั้งไอวอลอย่างเดียว ไม่ต้องอาศัยที่อาศัยปลอดภัยไว้ก่อน เพราะว่านั่งตั้งไอวอลผมกลัวผมตั้งไม่ติด มา ยังไง มันดันมาแล้วฮะ ไอวอลมันรวยไอวอลว่ะทุกคน ไอวอลไม่จำกัด ออกมาตายนะ รอเลยแบบนี้ รอเลยแบบนี้ หัวแตก <laughs> อี เอ็กซ์ พี ยี่สิบสาม นะครับ มา ต่อไป เดี๋ยวเป็นเพื่อนของผมเองนะครับคนนี้ คิวต่อไปคิวนานแล้วเพื่อน มา ดันเลยฮะ ดันเลย ขอเม็ดเดียวพอ ขอเม็ดเดียวพอคนนี้เรียบร้อย <laughs> เข้าหัวนะครับ อ้าว เอ บี ซี Rocket มาแล้ว มา เรามาเดี่ยวอันนี้ก็จอด เรามาเดี่ยวกัน อื้อหือ ลูกสองด้วย ลูกสองด้วย ดีเซิร์ตก็พอ โอ้ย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  ลกลก ดีเซิร์ตก็พอ โอ้โห ตายแหงนฟ้าเลย <laughs> โอเค มา ต่อไปนะครับ ด่านนี้ อี พี สาม อยากเล่น เอส เค เอส กับผมนะฮะ มาดิเพื่อน <laughs> ดอกเดียวพอ ซ้ำเลย หมั่นไส้ ซ้ำไปเลย โอเค แตกไปนะครับผม อีกคนหนึ่งฮะ เรียงคิวมาเลย ปอปอรัดมาครับผม อยู่ไหนไม่รู้นะฮะคนนี้ แอบเก่ง แอบเก่ง มา ดึงหัว โอ้ ไม่ขึ้น ตั้งไอวอลไม่ติดอีก ตั้งไอวอลไม่ติดอีก ไม่ต้องใช้ไอวอลหรอกคนเนี้ย บอกเลย มา กระโดดยิง กระโดดยิงแล้ววิ่ง ก็พอ ให้อัดตัวเลยเพื่อนมา ให้อัดตัวเลยเพื่อน อุ๊ย อื้อหือ ยังไง อื้อหือ เข้า ไม่เข้าหัวเลย ยิงไม่เข้าตัวด้วย เอาเข้าตัว มาดิเพื่อน มาดิเพื่อน โอ้โห เข้าได้ตัวว่ะทุกคน ดึงหัว ดึงหัว อื้อหือ ไม่โดน ดึงไป เอาทีนี้เรียบร้อยนะครับ ไม่เหลือ โอเค เอ้ย เข้าหัวล้วนๆเลยเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> มาฮะ เอ บี ซี Rocket คนสุดท้าย ตัวนี้เหลี่ยมจัดนะฮะ เหลี่ยมจัดมากๆนะครับผม ช่อง เอ บี ซี Rocket นะครับ ยังไง ดึงไป มา อือหือ ระยะจุกปาก ยิงไม่เก่ง โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โห ไอ้วอดัน พันยาก่อนเลยแบบนี้ เกือบแตก มาฮะ ยังไง ไปไหนแล้ววะ มันไปไหนวะทุกคน โอ้ยโอ้ยโอ้ย ขวา ขวา โอ้โห ชอบหลอย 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 โอ้โห ไอ้วอขวางทุกคน แป๊บนึง มา ต้องเข้าวงให้ได้ก่อน อุ้ย โอ้โห เอ้า ทำไมเราหลบ อ๋อ เรามียา เรามียา มา มันรู้ไหมเนี่ย เอาลุกขึ้นมาแล้วเพื่อน ลุกมาแล้ว ลุกมาแล้ว ยังไง ยังไง โอ้โห ตายเลย เฮ้ย เรายิงตั้งเยอะทำไมไม่ตายวะ อ๋อ มันดาวทุกคน โอ้โห โอเคครับ ท่านผู้ชมครับ ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับคลิปวันนี้เดี๋ยวมันจะยาวไปนะฮะ ใครมีความคิดยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ อยากให้ทำคอนเทนต์อะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมนะ ผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนนะครับ โอเคท่านผู้ชมวันนี้ผมก็ต้องขอตัวท่านผู้ชมลาไปเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามรับชมกันนะครับผมนะ ใครอยากให้ทำทดลองคลิปอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันได้นะ สำหรับคลิปทดลองเทคนิคนะครับ อันนี้ก็เป็น อี พี ที่ห้าแล้วนะครับ อี พี ที่หก ใครอยากให้ทดลองอะไรคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ใครมีความรู้เรื่องเกม Free Fire เยอะๆก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับผม ไปแล้วฮะ บ๊ายบาย